อัญญากิฟหนูเยอะไปไหน อัญญากิฟหนูเยอะไปไหน ไอวาไอวากินอะไรลูก
ใช่แล้วค่ะไม่มีวันไหนเลยที่ผมอ้วงของเราจะไม่ยุ่งนะคะทุกคนค่ะก็เป็นทรงผมประจำตัวของหมวยเล็กอัญญาไปแล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะสองสาวนะคะอยู่กับป้าปุ๊กและก็พี่ฟ้าค่ะ เจเจนะคะเขา enjoy กับการกินสตรอเบอรี่มากเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะแต่ ป้าปุ๊กก็ถามให้แล้วนะคะว่าอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจเจนะคะจะตอบป้าปุ๊กว่ายังไงค่ะ
มานี่ ไอวาไอวากินอะไรลูก
กินอะไรคะบอกป้าปูดิ
ไหนไปไหนนะดูมันดูมันสตรอเบอรี่ปะ ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมบอกป้าปูดิ
ไอวาอร่อยไหมลูก ไอวา
บอกป้าปูก่อนว่าอร่อยไหม ปูไหม
เอ้ามันไปไหนแล้วนะ เอา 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 ไอวา วันนี้ซิมาดูซิอะไรอยู่ที่มือถือป้าปุ๊กเนี่ย ไอวา ไอวา มานี่
เดี๋ยวมันเลอะเสื้ออีกอ่ะอ่ะ กะ กะเลย ไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะเสื้อ
ไม่มาจะกินเอง ไอวา
อุ๊ยป้าปูหาย ป้าปูอยู่ไหนจ๊ะ
อัญญาขา ทำไมกิฟหนูเยอะอย่างนั้นน่ะ โอ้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  โอ้ อัญญากิฟหนูเยอะไปไหน อัญญาไหนคะ พี่กระปู อัญญา อุ้ย ไหนแปะดิแปะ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  แปะแอะตัวอะไรลูก อ๋อเอามิกกี้เมาส์ ใช่หรือเปล่า ใช่เพราะเธอมิกกี้เมาส์เหรอ เฮ้ยเหมือนใช่นะ มีอะไรคะลูกอ๋อมาตรวจเอามาตรวจป้าปุ๊กสิ อ่าตรวจป้าปุ๊กสิคะ ตรวจป้าปุ๊กก่อน ตรวจได้ไหม อ่ะตรวจให้หน่อย โอ้สะอึกอีกเขา ไม่ได้อะไรล่ะ เออ อ่ะอ่ะไปเอามาใหม่เอามาใหม่ นั่งดีๆค่ะลูกนั่งดีๆ